โลกเปลี่ยนเมื่อโทมัส เอดิสันคิดค้นหลอดไฟ และโลกเปลี่ยนเมื่อวิลลิส แคเรียคิดค้นเครื่องปรับอากาศเครื่องแรกของโลก และเราไม่เคยหยุดคิดค้นนวัตกรรม
อุณหภูมิ
กำลังปรับอุณหภูมิ
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สร้างความหลากหลายสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ช่วยให้อากาศสะอาดสำหรับทุกคนในบ้าน และสร้างเครื่องปรับอากาศให้ใช้พลังงานน้อยที่สุด เราเปลี่ยนโลกแต่ไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจ ความตั้งใจที่จะเป็นเครื่องปรับอากาศที่ดีที่สุดของคุณ
Carrier.
เจอแล้วรองพื้นที่ฟิตกับพวกเรา รองพื้น Fit Me จาก Maybelline New York ยี่สิบ เฉดที่ใช่สำหรับคนไทย เนื้อ matte ที่ดูเนียนฟิตไปกับผิว ช่วยคุมมัน พร้อมช่วยกันแดด ผิวดูสวยธรรมชาติ ทั้งแบบขวดซอง และแป้ง Fit Me Fit Me จาก Maybelline New York
เวลารีบ ดัชชี่ ดัชชี่ทุกวัน ดีทุกวัน
ถ้าสิ่งตกค้างจากเมื่อวานยังอยู่เต็มปาก ลองคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์สูตรเข้มข้นใหม่ใช้นิดเดียวดีท็อกซ์ปากสะอาดอย่างเหนือชั้น พร้อม enjoy ต่อได้ทั้งวัน สูตรเข้มข้น หนึ่ง หลอดแปรงได้ สามร้อยแปดสิบ ครั้ง
เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
ดู Max ดูโปร สาม ดี Iron Active Plus
ฮัลโหล แม่จะถึงแล้วเหรอเลอะขนาดนี้อยากมีสักสิบมือ
แค่สกอตมือโปรก็พอ ไม่ต้องออกแรง ไม่งอผ้า ด้วยกระดาษอเนกประสงค์ที่ซึมซับเหนือกว่า
ซึมซับหน้าเนื้อเหลือเวลาเยอะสกอตมือโปร
เมื่อโลกแห่งการถ่ายภาพด้วยฟิล์มเปลี่ยนไป เรามีส่วนช่วยให้โลกนี้เปลี่ยนแปลง ในฐานะผู้บุกเบิกของยุคดิจิทัล ในด้านการแพทย์ เราพัฒนาการวินิจฉัยโรคด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ แต่ทำไมเราต้องหยุดแค่นี้ เมื่อเราสามารถนำความเชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ และ ไอ โอ ที มาพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจโดยเฉพาะเพื่อช่วยจัดการกับบางปัญหาที่ท้าทายในที่ทำงาน หากเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสุขภาวะของโลกที่ดีขึ้น และชุมชนที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น เราจะไม่หยุดยั้ง Fujifilm Value from Innovation.
ใหม่เลรสเห็ดทรัฟเฟิล เปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษขึ้นแบบนี้ เพราะรสชาติจากทรัฟเฟิลแท้ อร่อย หอม ฟิน ไม่ธรรมดา มาจอยกับสองรสชาติใหม่ ลองเลย
ถ้าคุณเป็นคนที่รักรถและรถคือเพื่อนคนสำคัญที่อยากดูแลให้สะอาดอยู่เสมอ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งชวนมาดูแลและรักษาความสะอาดให้กับพื้นรถไม่ให้คราบสกปรกทำให้คุณปวดใจ ด้วย Cosmo ชุดถาดปูพื้นรถยนต์หนัง พี ยู สามมิติช็อปครั้งเดียวได้ถึง ห้า ชิ้น พร้อมของแถมเพื่อคนรักรถอีกเพียบ ถาดปูพื้นรถยนต์ Cosmo มีน้ำหนักเบา ติดตั้งง่ายง่ายผลิตจากหนัง พี ยู ให้ความสัมผัสที่นุ่ม มีความยืดหยุ่น ดีไซน์เป็นแบบสามมิติไร้รอยต่อ โค้งเข้ากับที่วางเท้า มีขอบข้างยกสูง ช่วยให้สิ่งสกปรกไม่กระจาย หรือไหลซึมลงบนพื้นพรม และถาดรองฝั่งคนขับออกแบบให้มีแผ่นรองสแตนเลส เติมลุคความสปอร์ตให้กับภายในรถ แถมยังช่วยรองรับบริเวณส้นเท้า ขณะที่เรากำลังขับขี่ ส่วนการทำความสะอาดก็ง่ายมาก แค่ยกออกเทสิ่งสกปรกล้างน้ำแล้วเช็ดด้วยผ้าหมาดเท่านี้ก็กลับมาสวยงาม พร้อมใช้งานต่อได้แล้ว คนรักรถจะพลาดเป็นเจ้าของได้ยังไง รีบโทรมาซื้อเลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ซึ่งคุณจะได้ Cosmo ชุดถาดปูพื้นรถยนต์หนัง พี ยู สามมิติจำนวน หนึ่ง ชุด โดยมีให้เลือก สอง สี ทั้งสีดำสไตล์สปอร์ต หรือสีน้ำตาลสไตล์คลาสสิก ยังไม่พอ ดูแลรถต้องดูแลให้สุด เรามีของแถมเพิ่มให้อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นภายในรถ หนึ่ง เครื่อง กระเป๋าจัดระเบียบหลังรถ หนึ่ง ใบ สายยางฉีดน้ำยืดหด หนึ่ง ชุด แปรงล้างรถ หนึ่ง อัน ไม้ปัดฝุ่น หนึ่ง อัน และผ้าไมโครไฟเบอร์อีก ห้า ผืน ทั้งหมดนี้จากปกติ สี่พันหกร้อยสี่สิบ บาท แต่เราให้จ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จ่ายแค่นี้แต่ได้เยอะขนาดนี้ รีบซื้อเลย ย้ำเบอร์อีกครั้ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์
คำว่า Earth สะกดยังไงลูก สนุกกับการเรียนรู้พร้อมมื้อเช้าแสนอร่อย ใหม่ Coco Crunch ดี เอช เอ สนุกกับซีเรียลผสม ดี เอช เอ รูปตัวอักษร
อร่อย E A R T H ครับแม่
ว้าว Coco Crunch ดี เอช เอ สนุกกับการเรียนรู้ได้ทุกเช้า
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อ ไม่มี บอกลาจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน